ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับ เป็นรถขุดแบรนด์ของ Kubota KX ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางนะครับ แท็กยางสภาพเหมือนใหม่แล้วยังสวยทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีใบมีดดันสวยๆนะครับ แล้วก็บุ้งกี่สวยๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของ Kubota สี่สูบนะครับ วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะครับผม แล้วก็ปั๊มจะเป็นปั๊มเฟืองนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น control ด้านข้างนะครับ หรือเป็นจะเป็น control ลูกหมากนะครับผม แล้วสำหรับคันนี้นะเบาะมาเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม แล้วก็ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ สามพันห้าร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับแท็กยางเหมือนใหม่เลยนะครับ แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมสำหรับแท็กยางของคันนี้นะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับ ได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนซีลนู่นนี่นั่นนะครับ หรือบูชสลักนะครับ เราเสริมให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ยังมีแต่อยู่ปุ่มฝั่งฝั่งขวานะครับของ control ระบบทำงานค่อนข้างไวนะครับ แรงดีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม บูมแรงดีบุ้งกี่แรงดีนะครับ เอวแรงดีนะครับ อาร์มก็แรงดีเลยนะครับผม ไม้มีดก็แรงดีเลยนะครับ ตัวเดินทำงานปกตินะครับผมเดินเท่ากันปกตินะครับ สวิงเอวปกตินะครับผม สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผม ครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผม ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผมด้านในฝั่งซ้ายนี่ก็มีประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันนะครับผมและภายในก็มีประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันเช่นเดียวกันครับรวมๆร้อยกว่าคันนะครับผม